บ้านเฮานะเป็นเอกลักษณ์ที่แท้จริงนะครับผมขอขอบอกกล่าวเอิ้นบอกทุกคนนะครับว่า
ครับ
ไปงานล่องสะเปาปีนี้นะครับมาคนลำปางเขาจะ รณรงค์ให้เป็นสะเปานะครับเป็นสะเปาสะเปาก็คือเรืออย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือคือต้องการให้ให้เป็นเอกลักษณ์ตรงนี้เนี่ยให้มันยังหลงเหลืออยู่ให้ไปอยู่ชั่วลูกชั่วหลานเฮานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับไปร่วมงานครั้งนี้นะครับเพราะโดยเฉพาะ
ครับ
งานแสงสีเสียงกลางแม่น้ำวังเนี่ยนะฮะ ฮีเก่าเราขามตำนานล่องสะเปาเนี่ยนะครับ มีคืนเดียว
ครับ
นะครับแล้วปีต่อไปก็จะเป็นเรื่องใหม่แล้วนะ
อื
นะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าใครผิดพลาดจากปีนี้แล้วก็บ่
ม ห้ามพลาด
เจ้า
ได้บ่ได้ชมแหมนะครับ
เจ้า
ครับ
ก็ขอเชิญชวนทุกคนครับ
ครับ
เจ้า แล้วก็ใต้นี้ขอเชิญท่านผอทททนะเจ้าเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาแอ่วตังภาคเหนือพ่องเจ้า
ครับ <coughs> ครับ เอ่อก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาแอวเอ่อภาคเหนือเฮานะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดลำปางนะครับ
เจ้า
เอ่องานล่องสะเปาจาเวียงละกอนนี่ที่ไปดูนี่คือ Loy krathong ในน้ำนี่มันน้อยกว่าเชียงใหม่เลยนะครับ
ครับ
เจ้า
ก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจครับที่หนึ่งครับ <coughs> อยากจะเชิญชวนเอ่อนักท่องเที่ยวเอ่อมาแอวภาคเหนือนะครับในช่วง Loy krathong เชียงใหม่นะครับวันที่ สิบหกถึงสิบแปด
ครับลำปางตัวเองนะครับ
ล่องสะเปา วันที่สิบเจ็ด สิบแปดนะลำพูนตัวนะครับวันที่สิบห้า
ครับ
เจ้า
ถึงเอ่อวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ครับครับผม
เจ้า
อืม ครับ เอากู้จังหวัดเลยนะครับเนาะสำหรับ
ว่าละครับผม
เจ้า
ภาคเหนือบ้านเฮาเนี่ยไปจังหวัดได้กับตึงม่วนนะครับเนาะก็ไปลำปางก็บดีลืมนั่งรถม้าโตยนะครับ ซื้อเซรามิกโตยนะครับจึงจะ
เจ้า เจ้า
เปิงที่สุดสำหรับการไปจังหวัดลำปาง วันนี้ขอบคุณถึงสามท่านจัดนักเลยนะครับ ที่ได้มาอู้จากัน ยินดีจัดนักนะครับ
เจ้ายินดีเจ้า
ครับก็เดี๋ยวเรามาปิดท้ายรายการกับแหมช่วงหนึ่งนะครับส่งท้ายกับในช่วงของกำเมืองอู้ม่วนกับไอ้ธนวัฒน์คนเมือง ตอนนี้เปิ้นมาเกียมอยู่ที่นี่แล้วนะครับ เชิญเลยครับผม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาอู้ถึงเรื่องของการแข่งเปิ้นเปิ้นนั้นมีการนั้นล่องสะเปากันเลยครับเป็นวัฒนธรรมนำมาก่อนไกลขอเชิญที่ไว้ดับฟังของเก่าของปืนเดิมอ่อนก่อนหลังก็ยังโด่งดังฟังกันทั่วห้อง สล้อซอซึงฟังแล้วมุ่นล่องล่องล่องสะลือม่วนกันแม่นตัดกันนะครับอู้ถึงว่าเปิ้นล่องสะเปาที่จังหวัดลำปางอู้ถึงจังหวัดลำปางกันนะครับเขลางนครลำปางเลิศล้ำบ้านเข้าเมืองน้ำค้นก็งามตึงตัวตึงใจเมืองแห่งรถม้าตึงบะหมี่ที่ไหนหมดประเทศไทยมีลำปางเท่านั้น มีตึงฐานหินงานดินเครื่องปั้นสินค้าสำคัญเฉพาะหลายๆอำเภอเมืองเถินแม่เมาะเกาะคาเป็นที่ตั้งของโรงงานเสริมงามงามล้ำสมกับการกล่าวขานซบปราบเมืองปานก็น่าอยู่และเจ้า เจ้โฮมโฮมอกโฮมใจอุ่นในหายเศร้าห้างชัดและอำเภอเงาแม่พริก ธนวัฒน์ไปลำปางมาใดเออเติมบอกให้ปิกใครอยู่เหียหันแล้วนะ
โอ
ยี่ไรติด้ใจสาวค่ะเจ้าติดใจสาวลำปางกะอ๋อ
ติดใจลำปาง จากนี้บุญน้อยห้อยหิงก็เลยไม่ได้อยู่ลำปางเนาะ
อื
<laughs> เจ้า
ครับผม
ม
ครับท่านผู้ชมครับมีกำเมืองกำหนึ่งที่คนเมืองเขามักจะลืมกันไปนั้นนั่นก็คือกำว่าสาวครับ
สาว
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 สาวอย่างน้องคุณธิดาเนี่ยกะ
สาว ครับสาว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 แน่
อ่า
อัลลอ
นะครับ สาวเป็นภาษากำเมืองกันนะครับหมายความว่าเป็นกำนามหมายถึงว่าแม่ยิงสาวที่มีอายุเกินละอ่อนขึ้นไปนะครับแล้วก็กำนามที่สองก็คือหม้อดินขนาดใหญ่เปิ้นก็ฮ้องว่าหม้อสาวเป็นพืชเป็น
เจ้า อื
อืม
สัตว์เป็นไก่ที่ยังบ่มีลูกเตื้อเปิ้นเอาฮ้องไก่สาวเกา
ม เจ้า
อืม
กล้วยที่ยังบ่ออกปีเตื้อเปิ้นเอาฮ้องว่ากล้วยสาวนี่นะครับนะแต่สาวอย่างหนึ่งหลายๆสาวบ่อยากจะเป็นกันนะครับนั่นก็คือคำว่าสาวเคินนะ
เจ้า
โอ
โอ
คุณธนวัฒน์อะ
้
้
ไรมันเป็นสาวและอะไรมันเป็นสาวเคินสาวเคินก็คือสาวทื่อสาวที่มีอายุนักสาวที่บ่ได้แต่งงานเนี่ยนะครับ
อืม
เจ้า
สาวจีแน่
อ่า
สาวจีก็คือสาวรุ่นสาวพรหมจรรย์นะครับสาวแหมอย่างหนึ่ง สาวเท่า
โอ
ปุ้น้
จี้ไปตะปุ่นเนาะ
โอ้จะไปจี้ไปเลยนะเจ้าเดี๋ยวงานเข้านะเจ้า
ปุ้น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 อันนั้นนะครับ อันนั้นสาวเท่าก็คือสาวที่มีอายุนัก
เจ้า
อืม
สามสิบเก้า สี่สิบนี่นะครับแล้วเปิ้นมายอมแต่งงานเปิ้นฮ้องว่าสาวเท่านี่นะ
เจ้า
อื
ครับแต่ถ้าสาวเป็นกำเมืองเป็นกำกริยาครับหมายถึงอาการที่ดึงดึงเชือกดึงอะไรอย่างต่างๆสาวเข้าหาตัวนะครับดึงเข้ามาหาตัวอันนี้ก็เป็นกำกริยาบอกว่าสาวครับเป็นภาษากำเมืองอู้กำ
ม ครับ
เจ้า
เมืองกันเถอะครับกำเมืองคนเมืองบ่อู้แล้วไผจะอู้กันล่ะครับ
เจ้า
ครับถ้าแบบอีนี่เป็นสาวอย่างได
ถ้าจะเป็นสาวเท่าแล้วก็เจ้า <laughs>
โอ้นะครับอันผมก็ว่าสาวจีอยู่นะ
สาวจีเนาะเจ้าสาวจีกับสาวจีเจ้า
เนาะสาวจีอยู่ <laughs> ยินดีจัดนักนะครับสำหรับไอ้ธนวัฒน์คนเมืองนะครับที่ได้มาอู้จากับเฮาในช่วงของกำเมืองอู้ม่วนนะครับติดตามกันได้กูวันกูวันในรายการมองเมืองเหนือวันนี้เวลาหมดเวลาเสี่ยงเห็นแล้วนะครับผมสุรชัยเงินคำคงครับ
เจ้ายินดีเจ้า เจ้า แม่นละเจ้า ข้าเจ้ากุลธิดาพงแจมผู้ร่วมรายการพร้อมทีมงานกู้คู่คนลาไปก่อนนะเจ้าปะกันใหม่ในวันพุธแปดโมงเจ้าวันนี้ขอลาก่อนเตอะพี่น้องตังหลายตึงยิงตึงใจโจกดีนะเจ้าโจกดีนะเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เมืองนี้เมืองเหนือนั้นงามเหลือน้ำใจผู้คน ฮักษาไว้เด้อหมู่เฮางามแต่บ้านเฮาฮักษาไว้ลูกหลานเน้อพี่น้อง ช่วยกันพอช่วยกันก่อ ให้บ้านเมืองบ่ฮือฮ้อนบ่ฮือหา บ้านเฮาของเฮา ไปจะมาช่วยเฮา ถ้าเฮาบ่ช่วยเหลือกัน มา